ช่วงบ่ายวันนี้พามาชมนะครับ เบาะรองตู้อะคริลิก หรือเบาะรถตู้เครื่องเสียงนั่นเองนะครับ นี่ฮะมาดูนะฮะตัวนี้ ฟองน้ำหนา 1 นิ้วนะครับ งานเย็บเดินตะเข็บคู่แบบนี้ฮะ นี่นะครับ เนี่ยเย็บแบบแนว VIP นะครับ ตะเข็บคู่ตัดฟันปลาแบบนี้นะครับเป็น VIP งานสวยครับ เย็บด้วยด้ายนะครับ สีขาวเห็นไหมฮะ หนังเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับ แบบนี้ หนังสีบรอนซ์เงินนะครับ ไม่ใช่สีขาวดูดีๆนะฮะเป็นบรอนซ์เมทัลลิกนะฮะ สำหรับใครที่มีตู้เครื่องเสียงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะทำเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือเบาะรองตู้เครื่องเสียง หรือเบาะรองตู้อะคริลิกนะฮะใครมีความสนใจนะครับ งานเดินซิปด้านหลังนะฮะแบบนี้ฮะเย็บด้วยซิปนะเห็นไหมฮะ นี่ครับมีซิป นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ แบบนี้ inbox สอบถามนะได้ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ ใบละ 1,500 บาทสำหรับรถแคป 1,800 บาทสำหรับรถ 4 ประตูนะครับ โอเคนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ